แล้วกูเอายาอะไรมาบ้างไม่เอายาอะไรมาแล้ว ดูอีแคดดี้หุบปากบอกให้กูสู้ๆมึงไม่ช่วยกูเลย โอ้
เธอจะไม่ลงดังลงไปเลยนะนะ
เขาน่าจะชนะฉันแหละ สวัสดีค่ะ พบกับปิวอีกหนึ่งครั้งแต่วันนี้เรามาในรูปแบบของรายการแบบมี activity activity เราอยากจะมาเล่นเกมออนไลน์คุณขาแต่ประเด็นคืออะไร
MapleStory เอ่ย Trickster เอ่ยโยกังเอ่ยโยเกิร์ตติ้งเอ่ย
เล่นไม่ได้เลยเพราะว่าพวกนั้นก็คืออะไรคะอะไรกับโกเวนกรปิดตัวตายไปหมดแล้วนะคะเห็นคนเล่นปังย่าแล้วเรารู้สึกว่าแบบโอ้ my god ปังย่ามันยังไม่หายไปจากเราแล้วมันเหลือกี่เซิร์ฟนะ
แล้วสุดท้าย
<laughs> เหลือเซิร์ฟสุดท้ายในเอเชียใช่ปะเหลือเซิร์ฟสุดท้ายในเอเชียเพราะฉะนั้นเราจะพาทุกคนกลับมาย้อนวัยว่าเมื่อสักประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยสมัยที่ดิฉันยังเป็นแบบสาวแก่นสาวซ่าอย่างเงี้ยเรามีอะไรในปังย่าบ้างและ เรายังเล่นเป็นไหมวะแกเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าความตื่นเต้นมีอะไรบ้างนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูดิดูฉันเป็นยศอะไรวะเนี่ยตอนนี้ฉันดูยังไงวะว่าฉันเป็นยศยังไงลืมไปหมดแล้วว่าดูยังไง
กดที่ของขวัญนะ
ข้อมูลตนเองปะ
เอออันนั้นก็ได้
โอ้ยจะเป็น National Pro เหรอตอนนี้ ปังย่าต้องบอกก่อนนะเป็นเกมตีท็อปที่เป็นเกมตีกอล์ฟที่กระเทยใฝ่ฝันบ้างเพราะว่าอะไรคะมันสวย
ให้นึกถึงบาร์บี้ที่ต้องออกรอบ
บาร์บี้จะไปออกรอบเนาะแต่ก่อนเราก็เล่นแบบตัวนี้ชุดน่ารักใสๆคือเราต้องเล่นอะไรที่มันเหมาะกับ character เรานึกออกปะเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กเราก็เลยต้องเล่นเป็นผู้หญิงตัวเล็กในเกมอะไรอย่างงี้นึกออกใช่ปะอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเธอไปเล่นไปตัวผู้ชายฉันก็เล่นนะเนี่ยตัวผู้ชายฉันก็มีให้ดูก่อน อ่ะเห็นไหมตัวผู้ชายแต่ว่าใส่หน้ากากอะไร <laughs> ตัวผู้ชายแต่ว่าใส่หน้ากากอารินเป็นผู้หญิงหนึ่งตัวนี้นี่ภูมิใจเสนอมากๆเนาะก็คือ ยีนี่เลยจ้า เออใหญ่แคทแคทนี่คือเป็นแบบเป็นจะเป็นผู้ชายหรือเป็นกระเทยหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบใส่ยังไงก็ได้ให้เราแบบช่วงนั้น girly berry มันมาไงต้องสั้นกางเกงต้องสั้นเสื้อต้องปิดกางเกงเลยได้ออกมาเป็นลุคนี้เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปตีสามหลุมกับเรานะคะว่าเออมันเป็นยังไงแล้วก็ทุกคนที่เจอจะหรือเราแอบคุยกับเขาดูไหมว่าเขาจะรู้สึกยังไงแบบไม่ได้เล่นมาสิบปีแล้วค่ะ อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้เนาะเออไม่เล่น
อ่ารอรอ
มาสิบปี ตีกันหน่อยเฮ้ย
เต็ม
เอาอีบอก
เกลียดเรียงความเหรอหรือไง
<laughs> สองอ่าสองคนพอเดี๋ยวเขาด่าเรา
อันนี้ลมมันสายๆนะเธอโอเคหรอ
ไหนทำยังไงอ่ะทำยังไง
เขียวๆข้างบนเห็นป่ะเอ
อันนี้เหรอ natural mode เหรอ
อ natural mode
ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
ต้องไม่ติ๊ก
เอาก็กูไม่ได้ติ๊กสิโอ๊ย
ก็มองไม่เห็น
ไม่ได้ติ๊กอยู่ลมไม่ต้องใส่
ก็มองไม่เห็น
แต่ก่อนนะโอ้โหหลุมนี้คือ hole in one hole in one ตีตีเปรี้ยวบอกเลยอันนี้
อันนี้ตีให้ให้ปิดไว้สิ้นอ่ะ
คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะคุณขาเราจะไม่บอกว่าเขาเป็นใครแต่เขาเสียเงินแบบซื้อบ้านซื้อรถได้เธอดูตัวเขาก่อน
ใช่ว่าสโลว์ได้ของเด็กเข้ามาแล้วเข้ามามีคนเข้ามาแล้วมีคนเข้ามาแล้ว
หุ้ยไหนมีคนเข้ามาแล้วว้ายแต่แล้วรักแม่ใครคุณคุณซิมสีไปเลย อ่าดูเปิดตัวนะเปิดตัวฉันเก๋นะ เดี๋ยวตีก่อนนะ
เห็นคนนู้นคนนี้
เห็นไหมบอกเลยอุ้ยเห็นไหมไม้ขนนกมันสวยเนี่ยกระเทยชอบฉันจำไม่ได้แต่ฉันว่าฉันจะตีตรงนี้ โอ๊ยโอ๊ยยากจังเลยอ่ะแล้วกูเอายาอะไรมาบ้างไม่เอายาอะไรมาเลย <laughs> ไม่เอายาอะไรมาเลยแล้วจะตีได้ยังไงล่ะ ว่ามันตีไม่ติดอ่ะ
น่าน่าจะติด น่าจะติดคีย์บอร์ดแล้วทุกคน
อืมผิดคีย์บอร์ดแหละแล้วคือ
เขาตีลงเชื่อเหอะ
เขาใช้ไม้ดาบเขามีแหวนเขามีปีกที่สวยกว่าฉันเขามีน้องถุงทอง เขามีทุกอย่างที่ฉันไม่มี เขามีชุดสวยด้วยแล้วเขาก็ เขาน่าจะชนะฉันแหละ เขาตียังไงวะเขาแล้วทำไมแล้วทำไม
เดี๋ยวเขาจะบีบลงไปแน่เลยเอาไม่ไม่เขาเปิด Excel อยู่นะ
อ้าย
อะไรของหล่อนเนี่ยเปลว ทำให้เขาดูซิว่าการเด้งเขาหลังนั้นแล้วมาลงมันเป็นยังไงอีดอก
อาตีไม้หนึ่งอ่ะ
ตีไม้หนึ่งแล้วบวกบวกหลุมไปสิบแปด
บวกหลุมไปสิบแปดเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบวกสิบแปดได้เท่าไหร่วะ
ไม่รู้หนึ่งร้อยแปดเก้าสิบเท่าไหร่เก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดโอ๊ย
เออปังย่า
ตีติดปังยาด้วยเออเออ
เป็นลูกไหลลูกไหลเออเออ เดี๋ยวปิวจะโชว์ลองพัดค่ะ
ลองพัดเจี้ยอะไรเลยอยู่ตรงย่าโอ๊ย ดูอีแคดดี้หุบปากบอกให้กูสู้ๆมึงไม่ช่วยกูเลย
แคดดี้มีไว้บ่นไม่รู้เหรอเกมเนี้ย
อีคาดี้เดี๋ยวหุบปากมาเลย ไหลได้ปะวะได้ปะวะไม่ได้ยังไม่พอเอ้ยพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วไหลๆอ่ะ
เอาอีก พอที่ไหนแล้วเห็นไหมแล้วเธอหลอกฉันน่ะ อ่าฉันว่าจุดเนี้ยฉันต้องลงแล้วล่ะ เออ มีความหวานหวานหนึ่งว่ะ
เธอดูเดี๋ยวเขาตีไม่ไม่โทมฮอกจะให้ดู
ใช่หรอมันไม่มีการคำนวณอะไรก็แล้วเฮ้ย
ลง
ลงหรอภาพนี้ลงหรอ
เออ ดู
ไม่โอ
เธอจะไม่ลงดังลงไปเลยน่ะนะ
้
อ่ะ
แล้วฉันต้องตีไงอ่ะ
บวกสิบแปดค่ะ สองสี่สองบวกสิบแปดค่ะลบสามสองสี่ห้า
เออ
สองสี่หกประมาณสองสี่หกกระเทยนี่มันสองสี่สามมันไม่ถึง
โอ๊ย เทียซีเจ็ดไปแล้วกัน
เออ
อ้าตีติดด้วยตีติดด้วย
โชว์เขาไปลงไป
ลง ไม่ลงอ่ะ
ก็สองสี่หกไงเหลือยี่สิบเก้าวิทุกคนดูเมื่อกี้
โอ๊ย
รีบมากมาตีตั้งแต่เมื่อวาน
ถ้าพัดสามหลาบไม่ลงก็คือจะไม่ตัดลงนะคะก็คือพัดก็ต้องลงแล้วจุดนี้เบอร์ดี
เออ ถ้าภาษาหลับ้ไม่ลงให้ไม่ต้องลงทั้งคลิปเลยค่ะ
นี่ตอนนี้เรามีสิ่งที่เรียกว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่าเกตนะคะคุณผู้ชมอันเนี้ยเราจะตีท่าพิเศษได้แบบตีโทมาฮอคตีแบบตีมีลูกไฟตีมีขึ้นลงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวดิฉันจะทำให้ดูว่าคนเก๋เขาทำกันยังไง
ตีการตีไปตรงนั้นนะทุกคนเราจะบอกให้มันเป็นทริคของคนประมาณสิบ สิบห้าปีที่แล้วอ่ะก็คือไม่มีการอัปเดต ใดๆ
เธอนี่คือสิ่งที่ฉันเคยตีและฉันได้ถ้วยมาตลอดเธอต้องฟังฉันเธอต้องดูเธอเชื่อฝีมือฉันสิ เธอเชื่อฝีมือฉันก่อน
โอเค go on
เธอต้องเชื่อใจฉัน ฉันตีติดปังย่าด้วยเห็นไหม
เกตมันเริ่มมาเต๋ออะไรไม่
อ้าวแล้วถ้าตีไปตรงนี้ทำไมเนี่ย อ่ะเห็นไหมลูกเอียงหนึ่ง
กูจะยาลงทำไมเดี๋ยวฮะ
เอ้าเราจะตีให้มันลงเลยไงอ่ะเธอเธอโทมฮอคลองตีเท่าไหร่อ่ะ
ตีตามหลุมเลยอ่ะ
โทมฮอคตีตามหลุมเหรอ
ฉันเดานะ ก็ถามคนไม่ได้เล่นมาสิบปีคือการเล่นไม่เป็นกูก็เล่นไม่เป็น
ว้าย
ถามทำไม
ลืมไปแล้วอะแต่ว่าจำได้ว่าต้องตีมาแถวนี้ เออประมาณนี้แล้วกัน ขึ้นลงลงไม่ทันเอาใหม่ดีกว่า เออ ขึ้นลงลงอ้าตีติดด้วยตีติดด้วย อืมอืม อืม โอ้โหใคร
เมื่อก่อนนางเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการตีใกล้หลุมไม่ลงนะใกล้
แต่ว่าใกล้เออแต่เราก็ได้ถ้วยไงทุกคนเราก็ happy กับการที่เราเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการตีใกล้หลุม ว้ายใกล้กว่ากูอีก อ่ะมาจ้า ออยแพ้เลยอ่ะ
ต้องผิดหวังอีกเหรอ
เนาะก็ต้องบอกว่าก็จบลงไปแล้วเนาะกับการที่แบบเอ้ยมีการมาแบบเมาเมาเล่นให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเผื่อใครจะมีความคิดถึงในเกมปังย่านะคะถ้าใครที่ชอบให้มาทำกิจกรรมแบบน่ารักแบลๆหรือเป็นแบบย้อนยุคย้อนสมัยย้อนวัยเป็นระบบพีเรียดอะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะหรือว่าแบบอยากให้แข่งกับใครนะคะก็บอกมาได้เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมาทำให้ดูเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง PewiiMar Channel ด้วยนะคะเทยหาทำ อี พี หน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ